ทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในเกม Sakura School Simulator นะทุกคน คือวันนี้ ใกล้จะแบบเลิกเรียนแล้วอะแต่ทำไมฉันยังไม่มี ฉันเพิ่งย้ายเข้ามาจากต่างเมืองน่ะ ฉันจะไปหาอพาร์ตเมนต์ได้ที่ไหนเนี่ย ก่อนฉันจะเข้ามาฉันไม่ได้ปรึกษาดีๆว่าเมืองนี้มันไม่ค่อยมีที่ให้พักเลย โหนี่ไง เดี๋ยวเราลองไปกันเถอะทุกคน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเอง แต่เราไม่มีรถไปอ่ะ เดี๋ยวเราขอปล้นรถเขาได้ไหม อ้าวอย่าเพิ่งไปสิ โอ้โหแล้วฉันจะไปไงเนี่ย โอเคเดี๋ยวฉัน จะเรียกรถโดยสารมาแล้วกัน แล้วรถโดยสารมีไหมเนี่ย โอ้ยทุกคนช่วยด้วย แล้วอพาร์ตเมนต์แถวเนี้ยคือเขาบอกว่ามันเฮี้ยนมากเลยนะจริง เราต้องไปหารถในเมืองนี้อ่ะ เราต้องไปยืมนะทุกคนไม่งั้นเราไม่ได้ไปพักที่ไหนแน่นอน เฮ้ยนี่มันมีรถด้วยนี่ ขโมยสักครั้งก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง เราจะไปอพาร์ตเมนต์กันนะทุกคน อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนั่นเองเราเห็น ID ของชาวต่างชาตินะทุกคนเราชอบช่องนี้มากเขาแบบชอบทำอะไรแบบ เกี่ยวกับเกมซากุระเป็นใหม่ๆอ่ะให้แบบเป็นผู้นำเทรนนะเข้าใจปะ โหแล้วโทรศัพท์คือแหลกไปมาก
One hour later.
ที่เราหาในเน็ตเมื่อกี้ จะว่าไปมันก็สวยนะแต่มันก็แบบ ทำไมไม่มีคนอาศัยอยู่เลยล่ะ ตรงไหนนะห้องที่เรา เฮ้ยนี่เหรอ นี่คืออพาร์ตเมนต์ที่เข้าได้จริงๆเหรอเนี่ยทุกคนดูสิ มันจะเข้าได้จริงๆเหรอเนี่ยแล้วคนคือไม่มีเลยนะ ทุกคนมันเข้าได้เด้อ ดูสิโอ้โหสวยอยู่นะ ก็คือแบบ ฉันว่าฉัน เลือกอพาร์ตเมนต์หลังนี้นี่แหละ สวยมาก ดูสิเหมาะสำหรับอยู่คนเดียวด้วย ห้องน้ำก็แบบ เอากระจกนี่ ไปทุกคนไปดูข้างบนกันว่าจะมีอะไรบ้างอ้าว ทำไมเข้าไม่ได้เนี่ย โอเคทุกคนดูสิอุ๊ยสวยนะ เอาจริงเหมาะสำหรับอยู่คนเดียวด้วย เดี๋ยว ฉันจะอยู่นี่นี่แหละ แต่ว่าทำไมไม่มีคนมาเก็บค่าเช่าอะไรอย่างนี้เลยล่ะ มันไม่มีผู้คนเลยนะ จะให้ฉันอยู่อย่างนี้คนเดียวจริงเหรอเนี่ย โอ้โห นอนเล่นโทรศัพท์แบบสบายนะทุกคน เอาจริงเขาสร้างเก่งมากเลยนะ ไม่ผิดหวังที่มาเยี่ยมชมของเขาเลย โอเค ฉันจะนอนแล้วนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ บ๊ายบาย